สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์จัดกิจกรรมเนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ ห้องมหกรรมศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์โดยมีนายดิษพลมาตุอัมพันวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ให้การต้อนรับ ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานประกอบไปด้วยสมาคมดาราศาสตร์ไทยศูนย์ภูมิภาคว่าด้วยสเต็มศึกษาขององค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซีมิโอสเต็มเอ็ดสถาบันการศึกษาทางไกลศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางศูนย์บริการสาธารณสุข 10 สุขุมวิทโรงเรียนปทุมคงคาและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยภายในงานมีพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานที่ร่วมจัดกิจกรรมพิธีรับมอบงบประมาณสนับสนุนดำเนินโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร.ประจำปีงบประมาณ 2568 ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคมจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พิธีรับมอบแผนที่ดาวจากสมาคมดาราศาสตร์ไทยการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ สำหรับการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม 2568 ภายใต้หัวข้อวิทยายุทธกระบวนการคิดแบบวิทย์ใกล้ฉันเพื่อให้ผู้เข้ารับบริการได้รับความรู้เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สามารถเรียนรู้และลงมือปฏิบัติได้จริงนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันโดยมีการจัดนิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ที่นำเอาวิทยายุทธกระบวนการคิดแบบวิทย์ใกล้ฉันมาประยุกต์ในการจัดกิจกรรมรวมทั้งสิ้นกว่า 20 กิจกรรม
ครับก็นะครับงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ เป็นงานประจำปีของเราทุกๆ ปีนะครับที่เราให้ความสำคัญในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการ จัดงานให้กับเยาวชนนะครับแล้วก็ประชาชนที่สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับโดยศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยก็ได้จัดงานขึ้นในครั้งนี้ในวันตั้งแต่วันที่ 15 มาแล้วนะครับจนถึงวันที่ 18 เลยนะครับเรามีการกิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมการเรียนรู้ทาง ทางด้านทักษะต่างๆ มากมายเลยที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ในหลาย ๆ สาขาบูรณาการร่วมกันเลยนะครับ แล้วก็มีการประกวดนะครับเครื่องบินเครื่องร่อนนะครับ มีการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ทางด้านสิ่งแวดล้อม มีโครงการประกวดทางด้าน
ประชาสัมพันธ์นะคะท่านผู้ชมที่มีบัตรท้องฟ้าจำลองรอบไหนก็ตามนะคะ
โครงงานวิทยาศาสตร์ทางด้าน ไฟฟ้านะครับ โครงงานการประกวดของการ Science Show นะครับก็
โทรศัพท์ออนไลน์หรือเคาน์เตอร์นะคะ จะต้องเข้ากล่องเวลารอบละ
วันนี้ก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นศูนย์รวมของเด็กๆนักเรียนแล้วก็เยาวชนต่างๆนะครับ
15 นาทีโดยประมาณรอบที่ซื้อบัตรไม่ได้ซึ่งท่านใดมีบัตรรอบนาฬิกาตอนนี้ไปที่ท้องฟ้าจำลองตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะปิดห้องแล้วหากตรวจก่อนไม่สามารถเข้าชมได้ค่ะ
แล้วก็นักศึกษาสกลเองนะครับที่จะได้มาโชว์เรื่องของ ความรู้นะครับทักษะที่เขาได้ สะสมมานะครับ โดยธีมในปีนี้เราก็ใช้ชื่อว่าวิทยายุทธนะครับก็จะเป็นออกแนวดูเหมือนกับออกไปทาง
อาคารท้องฟ้าจำลองอยู่ด้านข้าง ในส่วนของด้านหน้าจะมีลูกโป่งด้านหน้าอาคารนะคะเดินไปกับ
จีนๆนิดหนึ่งนะครับแต่วิทย์เรานี่ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ เราก็คือเป็นการเหมือนกับว่าเราเอา concept ของเรื่องของ
ขอแจ้งอีกครั้งนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่มีบัตรเข้าชมท้องฟ้าจำลองกรุงเทพในรอบเวลา 11 นาฬิกานะคะท่านซื้อบัตรออนไลน์แล้วไปที่อาคารท้องฟ้าจำลองกรุงเทพได้เลยนะคะ
ทุกคนเนี่ยมี ความสามารถมีการฝึกวิทยายุทธมานะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้จะมา โชว์ในเรื่องของวิทยายุทธที่ท่านได้ฝึกออกมาว่า วิทยายุทธของท่านเนี่ยไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเวทีหนึ่งที่อยากให้ท่านได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ
ไม่ต้องติดต่อห้องจำหน่ายบัตรนะคะ
เราก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ
สามารถ ไปที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะ
แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วในพิเศษใน
ช่วยบริการมารยาทนิดนึงนะคะ
สัปดาห์นี้ เราก็จะมีการเปิดการแสดงท้องฟ้าจำลองในวันจันทร์ด้วยนะครับซึ่งรอบการแสดงของเราเนี่ยก็ยังเปิด 5 รอบเหมือนเดิมนะครับ
จะอยู่ถัดไปจากรูปถ้ำนะคะ จำหน่ายบัตรเข้าชม
แล้วก็เป็นเรื่องของออโรรานะครับที่ทุกคนให้ความ
ท้องฟ้าจำลองที่อาคารท้องฟ้าจำลองได้เลยไม่ต้องติดต่อห้องจำหน่ายบัตรสำหรับผู้ที่ซื้อบัตรออนไลน์นะคะ
สำคัญแล้วก็ให้ความนิยมนะครับมากๆกับเรื่องของการแสดง
ในวันนี้
ภาพยนตร์ทางท้องฟ้าจำลองของเราในเรื่องนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับที่
ที่ห้องจำหน่ายบัตรเราจำหน่ายเฉพาะบัตรเข้าชมนิทรรศการวิทยาศาสตร์เท่านั้น บัตรท้องฟ้าจำลองกรุงเทพจำหน่ายออกไปแล้วจนหมดทุกรอบทุกที่นั่ง
ผ่านไปผ่านมานะครับก็ถ้าสนใจที่จะไปเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ทั้งในวันเสาร์ที่ 16 และในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่
ก็ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ชื่อเดิมนะครับหรือศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับ
17 ค่ะ
ในจุด เป้าหมายที่ทุกท่านขอให้เข้ามาเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์กับเรานะครับ เรามีกิจกรรมดีๆมากมายหลายๆกิจกรรมนะครับ มากกว่า 20 กิจกรรมนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาใช้บริการกับเรามากๆเลยครับ ขอบคุณครับ